ดินดีปลูกอะไรก็โต ใช่แล้วครับ ก่อนที่เราจะเริ่มปลูกพืชผักผลไม้ชนิดไหน สิ่งแรกที่เราต้องทำคือทำดินของเราให้ดีก่อนเลยครับ แล้วที่สำคัญมากๆเลย คือการทำให้ดินของเราดีอยู่ตลอด ดินถ้าเราปลูกไปนานๆ วัตถุอินทรีย์ย่อยสลายหมด ดินก็จะแข็ง ไม่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโต เราต้องคอยเติมปุ๋ย วัตถุอินทรีย์ และปรับสภาพดินให้ดีอยู่ตลอดครับ วันนี้ผมจะใช้เม็ดปรับดินของพลูโต พลูโตไบโอกรีน ผมใช้ตั้งแต่ยังเป็นซองเดิม จนตอนนี้เปิดตัวแพ็กเกจใหม่ เป็นพลูโตโปรไฟล์ S1 มีเทคโนโลยีโปรไฟล์และมีงานวิจัยถึง 5 ฉบับ สูตรเฉพาะเพื่อการดูแลดิน ด้วยการปรับสมดุลของดิน สร้างภูมิต้านทานโรค ส่งเสริมการดูดซึมธาตุอาหารในดิน และเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยที่ใช้ร่วมกันให้ดียิ่งขึ้น เมื่อดินดีก็จะทำให้รากเดินดี แข็งแรง ทนโรค ต้นสวย โตไว ทำให้ออกผลผลิตได้ดีขึ้นครับ ดีแถมประหยัดกว่าการปรับปรุงดินแบบอื่น เพราะไม่ต้องใช้หลายตัว ครบ จบในเม็ดเดียวเลย การใช้งานก็ง่าย แค่กดเม็ดลงดิน ไม่ต้องหว่าน เพราะอาจจะหายไปกับน้ำ มีประสิทธิภาพสูง อยู่ได้เป็นเดือนเลย ปลอดภัยต่อคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม ถ้าจะลงปลูกต้นไม้ใหม่ หรือย้ายกระถาง ควรใช้พลูโตรองก้นหลุมทุกต้น เพราะจะช่วยให้ดินร่วนซุย ระบบรากเดินได้ดี แข็งแรง หาอาหารเก่ง ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตได้ดี ลดการตุยได้ครับ พลูโตโปรไฟล์ S1 เป็นสินค้าเพื่อความยั่งยืนที่ดูแลปรับสภาพดินและสิ่งแวดล้อม พลูโตปลูกอะไรก็โตครับ